เวลาจะตายจริงนะ มันจะตัดความรับรู้ ทางตาหูจมูกลิ้นกายออกเหลือแต่ความรับรู้ที่ใจอันเดียว มันเหมือนเราหลับลึกละ งั้นอย่างเวลาก่อนจะตายนะเจ็บมาก ไม่ต้องตกใจเจ็บมากทุรนทุรายอะไรไม่ต้องตกใจมีสติรักษาจิตไปเรื่อยๆถึงเวลาที่จะตายจริงๆมันจะไม่เจ็บหรอก มันจะตัดความรับรู้ทางร่างกายออกไปก่อน เหลือแต่ความรับรู้ทางใจความรับรู้ทางใจตรงนี้ มันจะเริ่มทำงาน ไอ้ความเคยชินเก่าๆมันจะเริ่มทำงาน กรรมจะเริ่มทำงานจะปรุงนิมิตขึ้นมา ถ้าพวกเราเคยทำอนันตริยกรรมอนันตริยกรรมจะให้ผลก่อน อนันตริยกรรมมีทั้งฝ่ายดีฝ่ายชั่วนะ ฝ่ายดีอย่างเราเข้าฌานสมาบัติได้อย่างเงี้ยเป็นอนันตริยกรรมฝ่ายดีเราทรงฌานอยู่ นะจิตรวมลงไปแล้วร่างกายหายไปแล้วเราทรงฌานอยู่ เป็นอนันตริยกรรมฝ่ายดี ยังไงก็ไปสุคติ ถ้าจิตในขณะนั้น เข้าถึงอรูปฌานนะแล้วตายในอรูปฌานไปเป็นอรูปพรหม ถ้าจิตเราทรงนะทำอรูปฌานอยู่ แล้วแต่ในขณะที่ตายเนี่ยถอยออกมาอยู่ในกามาวจรนะ เราจะไปเป็นเทวดา ชั้นที่หก นะ ปรนิมิตวสวัตตี นี่ถ้าเรา เข้ารูปฌานอยู่แล้วตายในรูปฌานแล้วก็ตายไปเป็นรูปพรหม ถ้าเรา ชำนาญในรูปฌานแต่ขณะที่ตายไม่ได้เข้ารูปฌาน เราจะไปเป็นเทพเทวดาชั้นที่ห้านิมมานรดี ทีนี้ถ้าเรา เป็นพระโพธิสัตว์เป็นพระอริยบุคคลเราฝักใฝ่ในการบุญกุศลเหนียวแน่น นะ จิตใจเราสูง เราจะไปอยู่สวรรค์ชั้นดุสิต นี่มันจะลดลงมาลองลองลงมา ถ้าพวกชั้นสูง ระดับบนเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นพวกทรงฌาน แต่ไม่ได้ตายในฌานไปเป็นเทวดาสูงสูงเลย ถ้าพวกเราชาวพุทธ ส่วนมากก็จะไปดุสิต ชั้นดุสิตรู้จักไหมดุสิต เขาดินอะไรเนี่ยอยู่ดุสิตนะ <laughs> รู้จักนิมมานรดีไหม เป็นชื่อวัดวัดนิมมานรดี ตอนที่จะตาย มันจะเกิดนิมิต แล้วเราเลือกนิมิตไม่ได้มันเหมือนเราฝัน จิตเคยชินยังไงก็ไปอย่างนั้นนะ ถ้าเรามีอนันตริยกรรมฝ่ายดีมันก็จะให้ผลก่อน มีอนันตริยกรรมฝ่ายชั่ว อย่างเคยฆ่าพ่อฆ่าแม่อย่างเงี้ย ฆ่าพระอรหันต์เนี่ยเราไม่รู้ว่าใครเป็นพระอรหันต์นะ ทำพระพุทธเจ้าให้ห่อเลือดเนี่ยเราทำไม่ได้ แล้วเราจะทำสังฆเภท เราทำไม่ได้เราเป็นฆราวาส ฆราวาสทำสังฆเภทไม่ได้นะคนที่ทำสังฆเภทได้คือพระ ฆราวาสไม่ได้เป็นสงฆ์ได้แต่ยุให้พระทำสังฆเภทก็บาปมากเหมือนกัน แต่คนที่จะเป็นสังฆเภทได้จริงๆทำได้จริงๆคือพระเพราะฉะนั้นเราตัดออกไปเราไม่ได้มีอนันตริยกรรมเรื่องสังฆเภท ใครฆ่าพ่อฆ่าแม่มาแล้วบ้างยกมือสิมีไหม ถ้ามีก็อย่าเสียใจนะมันฆ่าไปแล้ว พยายามทำความดีให้เยอะๆไว้ รักษาศีล เจริญปัญญาทำสมาธิทำให้มากๆไว้ เหมือนพระเจ้าอชาตศัตรูฆ่าพ่อ ไม่ได้โสดา เจอพระพุทธเจ้าก็ไม่ได้โสดาบันเพราะทำอนันตริยกรรมหนักไว้แล้ว ถ้าตายยังไงก็ต้องลงอเวจีก่อนละ เนี่ยถ้ามีอนันตริยกรรมนะเวลาจะตายมันจะให้ผลก่อน ถ้าอนันตริยกรรมไม่มีกรรมอะไรที่เราคุ้นเคย ทำประจำมันก็จะให้ผล คุ้นเคยนะ อย่างทุกวันต้องใส่บาตร เวลาจิตรวมลงไปเคลิ้มเคลิ้ม จะเกิดนิมิตขึ้นมาเห็นพระบ้าง เห็นการใส่บาตรของตัวเองบ้าง เห็นถุงอาหารสำหรับใส่บาตรบ้าง แล้วแต่นิมิตจะเกิด จิตที่เป็นกุศลมันก็จะเกิดขึ้นนะตายไปก็ไปสู่คติ เนี่ยกรรมที่ทำบ่อยๆ ถ้าบางคนขี้บ่น รู้จักไหมคนขี้บ่น ใครเป็นบ้างสารภาพสิขี้บ่น บ่นคนอื่นบ่นตัวเองบ่นโน้นบ่นนี้บ่นทั้งวัน วันๆเนี่ยนะเอาเวลาไปขี้บ่นเยอะ อันเนี้ย เป็นเรื่องอาจินกรรม กรรมที่ทำบ่อยๆนะ เวลากำลังจะตายนิมิตก็จะเกิด นะ ญาติโยม พรรคพวกเพื่อนฝูงพระอรหันต์สิพระอรหันต์สิ ไม่รำคาญไม่พูดอะไรของมึงวะนะ คราวนี้ก็จะเริ่มบ่นในใจนะบ่นบ่นบ่นนะ ก็ไปทุคตินะ ถ้าคุ้นเคย กับกุศลเนี่ย แล้วไม่มีอนันตริยกรรมนะไอ้บุญจากความคุ้นเคยในการทำบุญอะไรเนี่ยมันจะให้ผลมา มีเกิดนิมิตที่ดีขึ้นมา นิมิตจะมีสามลักษณะนะนิมิตถึงตัวกรรมที่เราทำเนี่ยเราใส่บาตร นิมิตนะถึง อุปกรณ์ ในการใส่บาตร เราเห็นไหมเรามีถาดทุกวันนะมีอาหารใส่ถุงไว้มีดอกไม้นิดหน่อยอะไรเงี้ย เห็นนิมิตตัวนี้ขึ้นมาจิตก็เป็นกุศลขึ้นมา นิมิตถึงการใส่บาตร นิมิต ถึงอุปกรณ์ในการใส่บาตร หรือนิมิตถึงที่ที่ไปเกิด ที่ที่จะไปเกิด ไปเห็นปลายทางก็ได้เห็นต้นทางก็ได้เวลานิมิตเกิด เห็นต้นทางเห็นกรรมที่เราทำเห็นอุปกรณ์ที่ใช้ทำ อย่างเราเชือดไก่ทุกวัน มีอาจินกรรมต้องเชือดไก่ทุกวัน เวลาจะตายก็จะระลึกถึงการเชือดไก่ได้นะเลือดสาดกระจายคอขาดอย่างเงี้ย หรือ เห็นมีดของตัวเองเห็นอุปกรณ์ หรือเห็นปลายทางนะเห็นนรกเห็นอะไร นิมิตมีสามแบบ นี่ถ้า กรรมหนักไม่มีนะกรรมที่ทำประจำก็จะขึ้นมาทำงานให้ งั้นเราพยายามฝึกใจของเราให้คุ้นเคยกับกุศลไว้นะ อะไรที่เป็นอกุศลนะพลาดพลั้งทำไปแล้วอย่าไปนึกถึงมันอีกตั้งใจไว้อย่างเดียวว่าไม่ทำอีกก็พอละ ส่วนกุศลเนี่ยระลึกไว้บ่อยๆอย่างเรามาฟังหลวงพ่อเทศนะพยายามระลึกว่าหลวงพ่อสอนอะไรแต่ละวันเอาไปทำเอาไปปฏิบัติ ใจเคล้าเคลียอยู่กับสิ่งที่หลวงพ่อสอนให้ เนี่ยจนกระทั่งมันเป็นอาจินกรรมกรรมคุ้นเคย ทำจนเคยชิน เวลาจะตายขึ้นมาก็จะนึกถึงธรรมะหลวงพ่อสอน ให้แยกธาตุแยกขันธ์เนี่ยนะร่างกายจะตายใจเป็นคนดูอะไรอย่างเงี้ยนะดีไม่ดีได้ธรรมะได้พระอริยะเป็นอริยะบุคคลเลยนะในขณะที่ตาย คือสามารถเจริญปัญญา แยกธาตุแยกขันธ์ดูธาตุขันธ์มันแสดงไตรลักษณ์ได้นะไม่ใช่เราร่างกายที่จะตายไม่ใช่เรา มีในตำราก็มีหลายองค์นะ อย่างมีพระองค์หนึ่งท่านเชือดคอตัวเองตายท่านเสียใจว่าภาวนามาตั้งนานแล้วไม่ได้ผลเลยเสียใจนะมีดเชือดคอ ระหว่างที่จะตายเนี่ยท่านก็นึกถึงว่า ท่านตั้งแต่บวชมาเนี่ยท่านไม่เคยทำผิดศีลเลยท่านรักษาศีลไว้ดีนี่มีอาจินกรรมนะคือรักษาศีล ไว้อย่างดี พอคิดถึงว่ารักษาศีลได้ดีนะจิตมีปิติเกิดขึ้น มีศีลานุสติสมาธิก็เกิดขึ้น สมาธิเกิดขึ้นท่านเห็นร่างกายกำลังจะตายใจเป็นคนดู ท่านบรรลุพระอรหันต์ในขณะที่ตาย อันนี้เป็นความสามารถเฉพาะตัวห้ามเลียนแบบนะต้องบอกไว้หน่อย เดี๋ยว ฟัง YouTube นะดู YouTube ฟังซีดีแล้วก็บอกหลวงพ่อสอนแบบนี้ เลยต้องย้ำว่าห้ามเลียนแบบ ของเราลงเชือดเนี่ย กะว่าเชือดแล้วจะได้บรรลุพระอรหันต์อันนี้โลภะนะ ทำด้วยโลภนะ ตายไปเป็นเปรตอยู่ตรงนั้นนะไม่ต้องไปไหนอะนะ นี่ถ้ากรรมหนักไม่มีนะกรรมคุ้นเคยไม่มีกรรมตัวที่จะพาเราไปเกิดนะ คือกรรม ในขณะที่กำลังจะตาย แต่ถ้าเราเจริญสติของเรา สม่ำเสมอนะไม่ต้องกลัวเลย เวลาเรา ฝันฝันร้ายขึ้นมานะสติเกิด เวลาฝันร้ายแล้วสติเกิดรู้ตัวว่ากำลังกลัวผีกำลังหลอกเนี่ย นะ พอกลัวรู้ว่ากลัวปุ๊บ ความกลัวดับ งั้นเวลาจะตายนะนิมิตไม่ดีเกิดสติจะเกิดขึ้นมาช่วยเราทันทีเลย ไม่มีใครช่วยเราได้นะเราช่วยตัวเราเอง ถ้าเราฝึกสติของเราให้ให้ชำนิชำนาญ ให้ใจเราเคล้าเคลียอยู่กับความรู้สึกตัวนะ รู้กายรู้ใจของตัวเองสม่ำเสมอ ในแต่ละวันอย่าปล่อยเวลาให้ล่วงเลยไปเปล่าๆ พยายามฝึก ให้ใจอยู่กับเนื้อกับตัวจิตหนีไปแล้วรู้จิตหนีไปแล้วรู้ฝึกไปเรื่อยๆ